สวัสดีครับป้าหลานชวนชิมนะครับผม นี่เราจะล่องเรือกลับกันแล้วนะครับ นี่ผาสารนะครับ เกาะกลางแม่น้ำจังหวัดนครสวรรค์ ไป ยาวไป สนุกนะครับกับการนั่งเรือ นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมที่เขาเรียกว่า แม่น้ำปิงวังยมน่านนะครับ ดูครับแม่น้ำใหญ่นะครับผม ตอนนี้เราก็จะทางกลับบ้านเรานะครับผม เราได้กู้ตุ้มกันเสร็จแล้ว อันนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่เทพรักษ์นะครับเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทับทิมนะครับผม ลมเย็นนะครับผมตอนนี้ เรือได้ดับครับผมสตาร์ทใหม่หนึ่งที นี่ วันนี้เราจะเข้าฝั่งนะครับเพื่อนำปลาไปไว้ในกระชังนะครับผม น้ำก็แรงครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับผม นำปลาไปใส่กระชังครับ นี่นะครับ นี่ก็จะอยู่กันแบบวิถีลุ่มแม่น้ำนะครับผม อยู่แพนะครับ นี่ตอนนี้เราได้ถึงบ้านแล้วนะครับผม ที่โค้งปลา เอาเลย โอเคครับผม นี่ถึงแล้ว <coughs> ว้าว จั๊วะ โอเค นั้นแค่นี้จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ นำปลามาไว้ในกระชังพักของเรานะครับผม